ถือ S&P 500 กับ Nasdaq คู่กันได้ไหมนะครับ เป็นคำถามยอดฮิตเลยนะครับสำหรับสายจัดพอร์ต ETF นะ เวลา มีมือใหม่เข้ามาถามผมปรึกษาผมเนี่ย ก็จะได้เห็นคำถามเนี้ยบ่อยที่สุดแล้วนะครับ ผมจัดพอร์ตประมาณนี้โอเคไหมนะครับ จริงๆคำตอบมันก็ง่ายๆนะครับ ได้เลยนะครับ เพราะมันเป็นเงินของคุณนั่นแหละนะครับ จริงๆก็กดปิดคลิปไปเลยนะครับ จบแค่นั้นเองก็ถือได้นะ S&P 500 ก็ 500 ตัวไง Nasdaq 100 ก็ 100 ตัวนะ ก็มันก็มีหุ้นไม่ซ้ำกันทั้ง 400 กว่าตัว ก็ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะอธิบาย การกระจายความเสี่ยงที่ถูกต้องจริงๆนะครับ ถ้ารู้สึกว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนาะแบบไม่ exposure ต่อความเสี่ยงนะครับ ไม่อยากเสียค่าธรรมเนียมที่แบบซ้ำซ้อนจนเกินไป แต่ให้ผลตอบแทนที่แบบใกล้เคียงกันอ่ะเดี๋ยววันนี้มาดูกันดีกว่านะครับว่า มันคืออะไรนะครับแล้ว มันยังไงมันซ้ำซ้อนยังไงวะอะไรเงี้ยเดี๋ยวอธิบายให้ชัดเลยนะครับวันนี้มา โอเค มาดูที่ overlap นะครับ overlap คืออะไรนะครับมันและทำไมมันจะต้องมากกว่า 30%ขึ้นไปเนี่ย อันนี้ไม่ดีแล้วนะครับต่อการ overlap นะครับ นิยามสั้นๆเลย มันคือเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักหุ้นเนี่ยที่ 2 กองเนี่ยถือเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่จำนวนหุ้นนะ อย่าเข้าใจผิดนะครับ ฟังผมตรงนี้ก่อนนะครับ มันคือผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยนะครับ ยิ่งตัวเลขเนี้ยสูงขึ้นมากเท่าไหร่ เปอร์เซ็นต์นะ เปอร์เซ็นต์ที่มัน overlap กันจากน้ำหนักนะ ยิ่งสูงมากเท่าไหร่นะครับ ผลตอบแทนความผันผวนมันก็จะยิ่งเคลื่อนไหวเป็นเงาตามตัวแบบเดียวกันเลยนะครับ เขาเรียกว่าค่าสหสัมพันธ์หรือว่า correlation นะครับ ค่าที่บอกว่า 2 สิ่งเคลื่อนไหวสัมพันธ์กันหรือเปล่านะครับ ก็คือ correlation เนาะ อันนี้จะต้องรู้จักก่อนนะครับ มันก็จะมีค่าตั้งแต่-1 0 ไปถึงบวก1นะครับ ถ้าใกล้บวก1เนี่ยแปลว่าเคลื่อนไหวไปในทางเดียวกัน เช่น S&P 500 กับ Nasdaq นะครับ อันนี้ค่าล่าสุดที่ผมไปหามาคือประมาณ 0.90 เกือบถึง1อ่ะนะครับ มัน exposure ต่อความเสี่ยงเหมือนกันเลย แทบไม่ต่างกันนะครับ โอเคไหมถ้า0เนี่ยคือไม่เกี่ยวกันเลย ถ้า-1คือเคลื่อนไหวสวนทางกันนะครับ คือไม่เกี่ยวกันเลย หรือว่าเคลื่อนไหวอาจจะสวนทางกันก็ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆเนาะ เช่น S&P 500 ตลาดหุ้นนะครับ หรือกับทองคำกับทองคำสองอย่างเนี้ย correlation จะต่ำกันมากนะครับ ทองคำจะอยู่ไม่เกิน 0.2 0.3 หรือมันอาจจะ0ไปเลย อันนี้ผมยังไม่ได้หาข้อมูลเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวลองหาให้อีกทีหนึ่งประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ เรารู้จัก overlap by weight และ correlation เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าS&P 500 กับ Nasdaq ที่ผมบอกเนี่ยนะครับ มัน overlap by weight ยังไงนะฮะ เราลองดูกันที่ลองดู 4 ตัวแรกก่อนก็ได้นะครับ Nvidia Microsoft Apple Amazon นะครับ เห็นไหมว่า 2 ฝั่งเนี้ยนะครับ Nvidia ของ S&P 500 ถือไปแล้ว 7%จากน้ำหนักทั้งหมด 500 ตัวนะครับ 7%โคตรเยอะนะจาก 500 ตัวนะครับ ฝั่ง QQQ ถืออยู่ 9% นะครับ นั่นเป็นที่มาของว่าทำไม Nasdaq ถึงผลตอบแทนดีกว่านะครับ เพราะจำนวนหุ้นน้อยกว่า แล้วก็ Mag 7 นะครับ น้ำหนักเยอะกว่า แล้วอย่างเงี้ยมันซ้ำกันยังไงล่ะ มันหุ้นเหมือนกันเหรอ ไม่ใช่นะครับ by weight ที่ผมหมายถึงคือที่มันซ้ำกันเนี่ย มันเป็นกลุ่ม Mag 7 หรือว่าอะไรน้ำหนักทับซ้อนกันหุ้นหลาย ๆ ตัวเนี่ยนะครับ มันคือน้ำหนักของหุ้นนะ ไม่ใช่จำนวนตัว อันนี้ต้องแยกกันก่อนนะครับ เราจะเห็นเลยนะ จากภาพที่ผมขึ้นมาให้นะครับ เราจะเห็นเลยว่ามัน overlap by weight เนี่ยถึง 50% นะครับ แล้วหุ้นที่มันซ้ำกันอ่ะ มันซ้ำแค่ 86 ตัวนะ 86 ตัวจาก 500 ตัว ถูกไหม Nasdaq ซ้ำไปแล้ว 86 ตัว แต่น้ำหนัก overlap ที่มัน overlap กันเนี่ย มันสูงถึง 50%อันนี้คือ correlation เดียวกันนะครับ แล้วก็ผลตอบแทนใกล้เคียงกันนะ ต่อให้บอกว่า QQQ ผลตอบแทนจะดีกว่า อันนั้นคนละเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาตลาดมันตกฮวบแล้วอะแทบจะไม่ต่างกันเลย ขึ้นก็แทบไม่ต่างกัน เพราะน้ำหนัก by weight อะมันใกล้เคียงกันนะครับ โอเค หลายคนเนี่ยก็อาจจะชอบพูดว่า เอ้ยไม่ต้องคิดมากหรอกนะครับ จะถือ S&P 500 หรือ Nasdaq เนี่ยนะครับ หรือเจ้า VOO กับ VUG นะครับ ซึ่งเป็นตัว growth อะไรเงี้ยนะครับ ก็เหมือนกันหมดอะตลาดขึ้นมันก็คือขึ้นกันหมดถูกไหมฟังแล้วมันดูมีเหตุผลใช่ไหมเออแต่วันจริง ๆ ตลาดมันไม่ได้เป็นใจตามที่เราคิดขนาดนั้น เราลองคิดมุมกลับ ในวันที่ตลาดมันตกนะแล้วเราย้อนกลับไปดูที่ tariff ก็ได้นะครับผมยกตัวอย่างวันที่ 19 พฤศกุมภาถึง 7 เมษายนนะครับ เวลา 50 วันเนี้ยนะครับ สมมตินะผมสมมติตัวเลขขึ้นมาเนาะ SPY กับ QQQ นะครับ ผมยกตัวอย่างมามัน overlap กัน 50%ถูกไหมแบ่งเงินนะครับ 100,000 100,000 บาทนะ ตัวละ 50,000 50,000นะครับ SPY นะครับ 50 วันนะครับ ตั้งแต่วันที่19 ถึง 7 เมษายนลบไป 21%นะครับ อันนี้คือความกังวลของเรื่อง tariff ต่างๆนะครับ โอเคไหม Nasdaq ลบไปถึง 25%นะครับ drawdown รวมกันแล้ว 23%รู้ไหมว่าเงินหายไปเท่าไหร่ หายไปประมาณ 23,000 บาทนะครับ จาก 100,000 บาทนะ อันนี้นะครับ แล้วผมถามหน่อยว่ามือใหม่จะกลัวปะโคตรกลัวเลยนะ ลงเงิน 100,000 เฮ้ย 50 วัน เงินหายไป 23,000อ่ะ 23%น่ะนะครับ แล้วเขาจะช็อกปะโคตรช็อกเลยนะ แบบนี้โคตรช็อกเลยนะอ่ะแต่ถ้าเป็นมือเก๋าหน่อย ก็ไม่เป็นไรเนี่ยก็เนี่ยสะสมไปเลย อันนั้นก็จะเป็น mindset อีกแบบหนึ่งซึ่งผมโอเคมากๆนะครับผมชื่นชมก็คุณก็ทยอยเก็บพอมันฟื้นตัวถูกไหมคุณก็ได้อานิสงส์จากการตรงนี้ แต่ว่าสภาพจิตใจเนาะจากคนที่มือใหม่กับอยู่ในตลาดนานแล้วมันจะต่างกันเนาะอารมณ์มันจะต่างกันครับ เรามาดูเคสที่2เลยกันนะครับ เคสแรกจบไปแล้วนะ correlation 0.90 เนาะ เราจะเห็นเลยว่าผลตอบแทนมันจะ drawdown มันจะใกล้เคียงกันมากๆนะครับลบ 21% กับลบ 25% เพราะน้ำหนัก correlation ต่างๆ มันใกล้เคียงกันนะครับ แล้วมันทับซ้อนกัน โอเคไหม แบบที่ 2 ก็คือ S&P 500 กับทองคำนะครับ อันนี้คือไม่ซ้ำกันเลย correlation ไม่มีสินทรัพย์อะไรที่มันจะซ้ำกันเลยนะครับ โอเคไหม ทองคำไม่มียิวด้วยไม่มีปันผล ไม่มี cash flow อะไรมาให้เราใช้เลยแต่ S&P ยังมี ปันผลมาให้ใช้บ้าง แต่ก็น้อยเนาะอ่ะ S&P 500 ลบ 21%นะครับ รู้ไหมว่าทองคำบวกเท่าไหร่ บวกอยู่ 7%ในช่วงที่มีปัญหาวิกฤตอะไรต่างๆนะครับ เป็น safe haven ขึ้นมาวิ่งขึ้นมานะครับ ถ้าเราถือ 50,000 กับ 50,000 บาทวันนี้นะครับ ดอดาวเราจะเห็นเลยว่า 7%นะครับ มือใหม่เข้ามาทุกคนแม่งติดลบ 20-30%พอร์ตผม ดอดาวตอนนั้น tariff ประมาณลบ 35%นะครับ ถามว่าผม chill ไหมไม่ chill เจ็บปวด แต่ว่าผมมีการ hedge portfolio จากทองคำนี่แหละนะครับ invert ETF ผมก็ใช้นะ อันนั้นเอาไว้ก่อนนะครับ ทำให้ drawdown ผมไม่ได้เยอะมาก โอเคไหม เราพูดจากตรงนี้ก่อนเอาแบบง่ายก่อน ถ้าคุณถือ S&P 500 เนี่ย 50,000 บาทกับทองคำ50,000 นะ อาจจะมีสัดส่วนอะไรที่น้อยกว่านี้แหละนะครับ ไม่จำเป็นต้องถือเยอะขนาดนี้หรอก แต่ว่าอันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพก่อน วันนี้คุณจะติดลบแค่ 7%นะครับ วันที่ ช่วงเวลาเดียวกันนะ 19 ถึง 19 กุมภาถึง 7 เมษา วันที่ 7 เมษาเนี่ย คุณจะติดลบแค่อยู่แค่ 7%นะครับ จากแบบที่ 1 นะครับ ที่มัน correlation เดียวกัน overlap by weight เหมือนกันถึง 50%เนี่ย คุณจะ draw down ทั้งหมด 23%แต่แบบที่ 2 คุณจะติดลบแค่ 7%นะครับ เพราะฉะนั้นมือใหม่มันจะแบบ ลงทุนมันก็สบายใจนะ หลับได้ลงอะไรเงี้ย อันนี้คือค่า correlation ที่ต่างกันนั่นเองนะครับ S&P มันดิ่งแรงก็จริงแต่ภาพรวมอะนะครับ พอร์ตมันก็อาจจะยังอยู่รอดนะครับ การชนะตลาดเนี่ย แบบนี้ก็ถือว่าชนะตลาดได้เหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องผลตอบแทนมากก็ได้ แต่ในวันที่ตลาดร่วงลงมา แล้วพอร์ตเรา beta ต่ำกว่านะครับ drawdown น้อยกว่า แบบนี้ก็ถือว่าชนะตลาดได้เหมือนกันนะครับ อย่ามองแต่ bull case อย่างเดียว โอเคไหม แล้วหลังจากนั้นนะครับ ทองคำก็ยังบวกเพิ่มไปอีก 20%นะครับ พอร์ตก็ยังฟื้นต่อได้อีกนะ หลังจากวันที่ หลังวันที่ ช่วงที่หลังวันที่ 7 เมษาทองคำมันวิ่งต่อ ไปถึงจุดย่อสุด 20%นะครับ เพราะว่าตอนนั้นมันมีความผันผวนเรื่องสงครามอิหร่านเนาะ แล้วก็สงครามการค้าจีนอะไรเงี้ยนะครับ โอเคไหมบทเรียนนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ถ้ามีคนถามผมว่า S&P 500 กับ Nasdaq เนี่ยถือได้ไหมถือได้ครับ ตอบก่อนเลยถือได้ แต่ผมก็จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมก่อนว่า ถ้าเราทำแบบนี้จะดีกว่าไหม เราจะสบายใจเพิ่มขึ้นดีกว่าไหมในระยะยาวๆเนาะ มันไม่ผิดหรอกนะครับที่คุณจะถือมันเป็นความพอใจของคุณแหละนะครับแต่ว่าผม เป็นเพียงแค่คนเสนอ option เพิ่มเติมให้เฉยๆโอเคไหมผมไม่ได้บงการว่าคุณจะทำแบบนี้ผิดแบบนี้ถูกกว่าอะไรเงี้ยผมพยายามเลือก option ที่มันดีกว่าให้คุณแล้วกันนะครับสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับคือบทเรียน กระจายแบบไหนถึงเรียกว่ากระจายจริงๆนะครับผมก็ร่างมาให้ประมาณ3ข้อเนาะ เราดูค่าความสัมพันธ์ก่อน correlation นะครับ ไม่ใช่ดูแค่ชื่อ ETF นะที่มันต่างกันก็เรียกว่า correlation แล้วจำนวนหุ้นที่มันต่างกัน100ตัว500ตัวเรียกว่ากระจายความเสี่ยงอันนี้ไม่ใช่นะครับจะเข้าใจผิดค่า correlation ตรงนี้สามารถเปิดใน Google อะไรก็ได้นะครับพิมพ์ว่า S&P 500 vs QQQM correlation ก็จะขึ้นมาแหละครับโอเคไหมมันก็จะเห็นเลยว่ามันสัมพันธ์กันขนาดไหน ข้อที่2เลยตรวจ overlap by weight ก่อนนะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ว่าผมใช้อะไรนะครับน่าจะเป็นของ Portfolio Lab มั้งนะครับที่มันจะตรวจค่าว่าน้ำหนักของหุ้นเนี่ยมันซ้ำกันทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์นะโอเคไหมข้อที่3คือถือสินทรัพย์ตอบสนอง ต่อเหตุการณ์ต่างกันไหมนะครับเช่นตลาดหุ้น มันลงหนักทองคำขึ้นอะไรแบบนี้หุ้นสหรัฐกับหุ้นตลาดเกิดใหม่โอเคไหมอันนี้สามารถคู่กันได้หุ้นเติบโตคู่กับหุ้นปันผลนะหุ้นเติบโตมันก็จะมีความ ผันผวนสูงใช่ไหมหุ้นปันผลมันก็จะแบบผันผวนต่ำหน่อย beta ต่ำๆหน่อยมันก็จะ hedge กันได้เนาะมันก็จะขึ้นขึ้นลงลงมันก็จะทำให้แบบ draw down ในพอร์ตเราน้อยลงได้เช่นหุ้นกับพันธบัตรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับอย่างที่บอก สิ่งที่คุณต้องการเนี่ยมันไม่ใช่แค่ผลตอบแทนอย่างเดียวโอเคไหมแต่มันคือเวลาแบบที่อย่างหนึ่งร่วงอีกอย่างหนึ่งก็ยังพยุงชีวิตคุณได้อะมันเหมือนแบบ balance กันอันเนี้ยคือผมพยายามเสนอ option ให้เนาะไม่ได้จะมาบอกว่า ฉันจะถืออย่างเงี้ย จะทำไมล่ะไม่ใช่นะครับแล้วแต่เลยแล้วแต่คุณถือได้ อยากถือ S&P 500 กับ Nasdaq คู่กันก็ไม่มีใครว่าแต่ผมแค่เสนอทางเลือก เพิ่มเติมให้ละกันนะครับสิ่งที่ว่ามันคิดว่าดีกับสำหรับคุณเนี่ยก็ลองดูว่าคุณจะเลือกสิ่งนี้หรือไม่เลือกสิ่งนี้ก็ได้ไม่มีใครว่านะครับ โอเคไหม สรุปสั้นๆเลยนะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาก็จบประโยคสุดท้ายเลยคือถือ ETF หลายกองเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าคุณกระจายความเสี่ยงนะถ้ามันวิ่งเหมือนกันมันก็เท่ากับร่วงเหมือนกันนะครับนั่นแหละมันคือช่วงเวลาที่คุณต้องการแบบสินทรัพย์ที่ต่างกันจริงๆมากที่สุดโอเคไหมแล้วมันก็เราก็ต้องหาสินทรัพย์ที่มันแบบ มี upside potential เนาะไม่ใช่แบบ ถืออะไรก็ไม่รู้อะกองที่เราไม่รู้จักนะครับเอาที่เป็นแบบ historical data มันทดสอบมาแล้วว่าเฮ้ย ในอดีตมันขึ้นมาแบบนี้เพราะอะไรวะนะครับเพราะเทคโนโลยีจริงๆใช่ปะแล้วเทคโนโลยีที่เราถืออยู่มันมาจาก เอ้ยประเทศอเมริกาป่ะและอเมริกาเนี่ยทำไมมันถึงเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี พอเราไล่ลำดับโครงสร้างไปเราจะเข้าใจว่าทำไมระยะยาวๆ S&P 500 Nasdaq เนี่ยมันถึงบวกถือ 20-30 ปีก็เพราะว่า เทคโนโลยีระดับโลกมันอยู่ที่อเมริกาไงถูกไหม ถ้าตอนนี้ใครจะบอกว่าจีนเป็นผู้นำของเทคโนโลยีก็ผมก็ไม่ได้เถียงนะครับแต่ว่า คุณก็แค่ไปตลาดจีนแค่นั้นเองโอเคผมแค่นำเสนอในมุมของ ตลาดสหรัฐอเมริกาเนาะ ประมาณนี้นะครับก็หวังว่าจะกระจ่างขึ้นเนาะแล้วก็มีไอเดียในการวางโครง ETF มากขึ้นนะครับแล้วผมก็มีรายชื่อ ฝั่งที่สามารถถือคู่กับ S&P 500 ได้10ตัวกับ ไม่ควรจะถืออีก10ตัวให้ด้วยนะครับที่หน้า Facebook โอเคก็ลองไปรับชมดูนะครับแล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมหรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรเพิ่มเติม เกี่ยวกับการลงทุนเนาะก็สามารถ request ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมา ทำคลิปให้อธิบายให้เข้าใจมากขึ้นนะครับโอเคนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมแล้วก็อย่าดราม่านะครับว่าผม บังคับคุณไปลงทุนอย่างนั้นอย่างนี้โอเคไหมก็ ใส่ disclaimer หน่อยนะว่าอันนี้เป็นเพียงแค่ ไม่ได้ชี้นำการลงทุนนะครับเป็นเพียงแค่บทเรียนเสนอแนะไอเดียทั่วไปเหมือนเพื่อนคุยกันแล้วกันนะครับโอเคนะครับ